คลิปนี้จะพูดถึงวิธีการใช้ Data Driven Pricing Calculator นะครับ เป็นเทมเพลตที่สามารถโหลดได้จาก marketing i can dot com นะครับผม ผมกลัวว่าโหลดมาใช้งานกันแล้วจะไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวกับมันยังไง ผมเลยทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาให้ทุกคนดูกันครับ อ่ะ ดูจากหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับว่ามันใช้งานยังไงได้บ้างนะครับผม ในตัวเทมเพลตนี้จะประกอบไปด้วยแท็บต่างๆนะครับที่คุณสามารถกดดูได้ใน Excel คำว่าแท็บคืออยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับ เป็นวิธีการคิด pricing แบบต่างๆ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไล่ไปทีละแท็บ โดยที่เริ่มจากแท็บสองก่อน เพราะว่าแท็บแรกอาจจะมีความซับซ้อนนิดนึง เดี๋ยวผมมาแชร์ให้ดูทีหลังนะครับผม อ่ะ มาไล่กันที่แท็บแรกดีกว่านะครับ แท็บแรกคือ competition pricing นะครับผม เป็นวิธีการคิดราคาแบบเทียบกับคู่แข่งนะครับ พูดถึงลักษณะของตัวเทมเพลตก่อน ก้อนบนตรงนี้จะเป็นลักษณะของคำอธิบายนะครับว่าราคานี้เป็นราคาที่เหมาะสำหรับอะไรนะครับ อันเนี้ยอธิบายสำหรับตัว competition pricing ตัวนี้แล้วกัน มันเป็นการตั้งราคาที่เน้นในการเปรียบเทียบกับคู่แข่งว่าในตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับผม โดยที่ตัวเทมเพลตเนี่ยมันจะมีตัว legend หรือว่าคำอธิบายสีเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะมีสามอันบนเป็นสองอันบนสามอันบนเป็น input เนาะก็จะมี price input cost input แล้วก็ unit sold input หรือว่าขายได้เท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเขียว สีแดง สีม่วงตามลำดับนี้นะฮะ ผมแยกสีไว้ให้เพื่อให้เรารู้ได้ว่าอันนี้ใช้สำหรับทำอะไรนะครับผม ช่องที่เป็น input ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นช่องที่เราควรกรอกข้อมูลเข้าไปเนาะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น revenue กับ profit output อันนี้ไม่ควรกรอกข้อมูลอะไรเข้าไปเพราะว่ามีผูกสูตรอยู่ อย่างนั้นเนี่ยผมก็จะมีกรอบๆไว้แล้วก็มีผูกสูตรอยู่ อันนี้ถ้าเราใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปเนี่ยมาเท่ากับทำลายสูตรนะครับ เพราะนั้นเราไม่ควรที่จะกรอกอะไรเข้าไปตรงนี้เนาะแนะนำอย่างนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะฮะมันจะเป็นวิธีการคำนวณราคาแบบที่เน้นในการเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ โดยที่เราจะเอาตัวเองเปรียบเทียบกับคู่แข่งหลักของเรานะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอย่างเช่นคู่แข่งเราอยู่ที่ หกพัน เราเซ็ตเจ็ดพันห้าร้อย แล้วเราคิดว่าน่าจะขายได้อยู่ที่เท่าไหร่เราก็กรอกเข้าไปลงลงไปในนี้นะครับผม ผมมีเพิ่มเติมให้นิดนึงก็คือว่าเราสามารถที่จะกรอกไปด้วยว่าเฮ้ยแล้วต้นทุนเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วมันจะมีการคำนวณตัวเอ่อ unit margin หรือว่ากำไรที่ได้จากแต่ละหน่วยเนี่ยเข้าไปให้ด้วยเลย แล้วก็คำนวณกำไรคาดการไว้ในนี้ได้เลย โดยที่ทุกคนไม่ต้องมานั่งผูกสูตร Excel เองนะครับผมแล้วผลลัพธ์มันจะบอกมาว่าโอเค ราคาที่คุณเซตออกมาเนี่ยนะครับผมมันแพงกว่าคู่แข่งอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ากี่บาท เราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้จากในเทมเพลตตัวนี้เลย เป็นวิธีการคำนวณราคาแบบง่ายๆนะครับผม เหมาะสำหรับ product ประเภทที่ตลาดมีการแข่งขันค่อนข้างสูง คู่แข่งมีการเปรียบเทียบ ไม่สิลูกค้าเปรียบเทียบราคาคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะครับผม ลูกค้าจะไม่ยอมจ่ายในราคาที่สูงกว่าเรามากนักหรอกถ้า branding ไม่ต่างกันมาก เราก็จะใช้ตัว Competition Pricing ในการคำนวณได้นะครับ เหมาะสมกับ product พวกนี้ หลังจากนี้ผมจะไปเร็วขึ้นแล้วนะ เรามาดูดีกว่าว่า pricing แต่ละแบบเหมาะกับอะไรบ้าง เรา template ใช้อะไรได้บ้าง ผมอาจจะไม่ได้สอนในการกรอกแบบละเอียดขนาดนั้นนะครับ อันที่ สอง คือ cost plus pricing นะครับ cost plus pricing ก็คือต้นทุนเท่าไหร่บวกเข้าไปอีกเบอร์หนึ่งนะฮะ ก็อันเนี้ยมันจะเป็น template ที่เหมาะสำหรับการที่ว่า เอ้ย เราอยากจะได้กำไรจากต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์ คู่แข่งไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับผม สิ่งที่เราทำก็คือเรากรอกต้นทุนเข้าไป จะขายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วเราต้องการจะบวกกำไรเข้าไปกี่บาท หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ มันจะคำนวณออกมาเป็นราคาให้เราแบบนี้นะครับ สมมุติเราบอกว่าอยากได้ mark up หรือราคากำไรเพิ่มขึ้นจากต้นทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เรากรอก ห้าสิบ เข้าไป มันก็จะคำนวณเป็นตัวเลขมาให้ว่าคุณจะได้กำไรเท่าไหร่ รายได้ประมาณเท่าไหร่ แบบนี้นี่เอง นี่คือ cost plus นะครับนะอันต่อมา premium pricing template น่าจะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าวิธีคิดต่างแค่นิดเดียวครับ คือ premium pricing เนี่ยก็คือเราต้องการจะ mark up ขึ้นไปอีกเท่าไหร่โดยที่ไม่ต้องสนใจต้นทุนนะครับ ถ้าเราบอกว่าต้นทุนอยู่ที่เท่านี้ แล้วเราบอกว่าเราอยากได้ สองหมื่น บาทเพิ่มขึ้นไปเลย เป็น amount นะครับ หรือว่าเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์พ่วงขึ้นไป เราเป็น premium product เนี่ยเนาะ แบรนด์เรามันมีมูลค่าชัดเจนอยู่แล้ว เรากรอกมูลค่าแบรนด์ของเราเข้าไปในเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ มันก็จะคำนวณออกมาเป็นกำไรแล้วก็ราคานะครับ จริงๆ template มันเหมือนกับตัว cost plus เลยนะครับ แต่ว่าโมเดลในการคำนวณราคาเนี่ย มันจะมีวิธีคิดคนละแบบ เราก็สามารถใช้ template นี้แยกออกจากกันได้เวลาที่เรา planning ราคา สมมุติเราทำ price scenario เป็นแบบ cost plus เราทำไว้แท็บหนึ่ง premium ทำไว้อีกแท็บหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค แท็บที่ สี่ ถัดมาจะเป็นแท็บไม่สิ อันนี้แท็บที่ ห้า เนาะ แท็บที่ ห้า ก็คือ freemium นะครับ เป็นวิธีการคิดราคาที่เหมาะกับพวก Product ที่เราจะให้ลูกค้าลองใช้ดูก่อนเหมือน sneak peek ลองทดลองดูนิดนึง แล้วถ้าติดใจค่อยจ่ายเพื่อให้ได้ฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าคุณเริ่มติดใจนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการในการคำนวณราคาเนี่ย logic มันจะเป็นประมาณว่า เราพยายาม grow user ให้เข้ามาใช้ตัวซอฟต์แวร์ให้ได้มากที่สุดก่อน อย่างอันนี้ก็คือเรากะว่าเราจะมีต้นทุนมีแรงในการ grow user เข้ามา หรือปัจจุบัน user แล้ว ห้าแสน แล้วก็คร่าวๆเนี่ยน่าจะมีคนที่อัปเกรดจากไอตัวฟรีเนี่ยมาเป็นตัวจ่ายเนี่ยประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าแอปคุณมีการรันอยู่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะรู้อยู่แล้ว เราสามารถกรอกเข้าไปได้เลย มันจะคำนวณออกมาเป็นจำนวนตัวเลขของ paid user นะครับ ผมมีกรอกไว้เพิ่มอีกนิดนึงว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าซอฟต์แวร์ของคุณมันมีต้นทุนต่อ user ที่เข้ามาใช้เนี่ย คุณจะชาร์จราคาเท่าไหร่ดี เราก็กรอกต้นทุนลงไปตรงนี้ แล้วก็ใส่ราคาที่คิดว่าจะขายลงไปตรงนี้ มันก็จะคำนวณออกมาเป็นรายได้ แล้วก็กำไรคาดหมายเลยนะครับ ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่จากทั้งหมดที่เราคิดว่าน่าจะได้จาก user สองหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนตรงนี้ที่เราคำนวณออกมานะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว Premium Pricing Model ถัดมาแท็บที่ หก ครับ Value Based Pricing Model อันนี้ คำว่า value base ก็คือ เรากรอกลงไปเลยว่า จากการสำรวจตลาดมาจากการที่เรารู้ว่าลูกค้าเนี่ยสำรวจมาแล้ว เราทำ survey มาแล้ว ลูกค้ายอมจ่ายสินค้าของเราเท่านี้ เรากรอกเข้าไปตรงนี้เลยครับ พ่วงกับตัวยอดขายเนาะคิดว่าน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วเราสามารถจะกรอกตัวต้นทุนต่อ unit เข้าไปได้คร่าวๆ แล้วมันจะคำนวณออกมาให้เลยครับว่า margin อยู่ที่เท่าไหร่ในแต่ละ unit unit margin เนาะแล้วก็ margin ในภาพรวมจะได้กำไรรวมๆประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้เหมาะกับ Product ที่ branding ชัดเจนเนาะหรือว่าตลาดเนี่ยให้คุณค่ากับ value ในลักษณะที่เออเขาเรียกว่าอะไรเดียแบบเออมันมันมีมันมีความแบบผู้บริโภคเปรียบเทียบจากคู่แข่งในตลาดเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะใช้ตัว value based pricing เนาะเพราะว่าตลาดเป็นตัวกำหนดราคานั่นเอง ต่อมาอันนี้จะเป็นโซน pricing สำหรับกลุ่มสินค้าที่เป็นกลุ่มพวก consultant freelancer และที่ต้องคิดราคากับลูกค้าเป็นลักษณะรายชั่วโมงหรือรายโปรเจกต์นะครับ ก็จะมีตัว hourly pricing นะครับ ก็คือคำนวณออกมาเลยว่าเราจะคิดราคาต่อชั่วโมงเท่าไหร่ ต่อสัปดาห์เราทำทำงานให้กับลูกค้าประมาณกี่ชั่วโมงนะครับผม มันก็จะคำนวณออกมาเป็นยอดเก็บรายรายสัปดาห์ รายเดือน รายปี ให้เราแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะพื้นฐานคือที่ต่าง rate ขึ้นมาเลยว่าเรา happy ที่จะเก็บเท่าไหร่เราถึงจะอยู่ได้ ก็ใช้ตัว template นี้คำนวณได้เลย ส่วนอันนี้เป็น Project Based Pricing นะครับ Project Based Pricing นี่จะซับซ้อนนิดนึง แต่ก็ยังเหมาะกับสำหรับ Consult Freelance อยู่ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะคำนวณโดยที่ based on จากต้นทุน แล้วใส่เป็นลักษณะเป็น multiplier เพื่อคำนวณราคาออกมาได้เลย อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือ ต้นทุนเฉลี่ยต่อในโปรเจกต์เนี้ยนะครับผมอ่าสมมุติเนาะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ต่อโปรเจกต์แล้วเราได้รับเดือนหนึ่งประมาณห้าโปรเจกต์เออโทษสองโปรเจกต์ต่อเดือน แล้วคราวนี้ตัวเลขที่สำคัญคือ productivity ratio ครับก็คือ แล้วเราคิดว่าตัวเลขของรายได้เท่าไหร่ถึงจะ make sense เมื่อเทียบกับต้นทุนเนาะเพราะว่าต้นทุนหลักๆของการทำพวก consult เนี่ยคือต้นทุนค่าจ้างเนาะโดยปกติ productivity ratio ขั้นต่ำเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ สาม เท่าของต้นทุน สมมุติต้นทุนร้อยหนึ่งก็ควรจะชาร์จ สามร้อย แล้วก็ใส่ตัวเลขเป็นตัวนี้ไปว่า สาม นะครับเนี่ยใส่เข้าไปว่าสามปั๊บมันก็จะเปลี่ยนตัวเลขให้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มัน healthy หน่อยบอกว่าเฮ้ยเป็นงาน consult มันต้องได้ productivity ratio คือ ห้า เท่าของต้นทุนสิแล้วก็กรอกไปที่ ห้า แล้วก็ใส่ไปสองโปรเจกต์แล้วก็จะได้ออกมาเป็น revenue forecast เป็นรายโปรเจกต์รายเดือน รายปีอะไรไปตรงนี้สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับผม โอเค นั่นก็จะเป็นตัวตัว project base คราวนี้มาที่ template ถัดมาครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกันสอง template สุดท้ายเนาะ skimming กับ penetration สอง template นี้ทำงานต่างยังไงนะครับ จริงๆ ตัว template ทำงานคล้ายๆ หน้าที่คล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่าแนวคิดจะแตกต่างกันตรงที่ว่า skimming pricing เนี่ยเน้นในการชาร์จช่วงแรกเยอะ หลังๆถูกลง เหมาะสำหรับสินค้าประเภทเทคโนโลยี หรือสินค้าที่เป็นแฟชั่น คือช่วงแรกต้องโกยมาให้เยอะที่สุด เพื่อให้ได้ต้นทุน fixed cost เนาะหรือว่าโกยมามากที่สุดเพราะว่าช่วงแรกผู้บริโภคจะตื่นเต้นอยู่ประมาณ สองสาม เดือน อย่างเช่นโทรศัพท์กระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยหรือว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่จะใช้ skimming pricing ช่วงแรกชาร์จเยอะๆหน่อยหรือว่าส่วนลดไม่เยอะนะครับเราจะชาร์จได้เยอะแต่ยอดขายจะได้ไม่มากเพราะผู้บริโภคที่รับราคานี้ได้จะไม่เยอะ แต่พอราคาผ่านผ่านผ่านไปแล้ว แล้วก็เราสามารถเก็บต้นทุนจากการผลิตออกมาได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บได้ fixed cost แล้วเนี่ยหลังจากนี้เราก็สามารถค่อยๆลดราคาลงมาใส่โปรโมชั่นมากขึ้น แล้วก็แลกมาด้วยยอดขายที่เพิ่มขึ้นได้เพื่อให้โปรเจกต์ในภาพรวมแล้วเนี่ยสามารถจะเก็บกำไรสำหรับลูกค้าช่วงแรกๆที่ต้องการจะเป็นผู้นำแฟชั่นได้เยอะๆนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงในการที่มันจะไม่คืนต้นทุนที่เป็น fixed cost แล้วหลังๆมันนี้ก็เป็นตัวเก็บกำไร นี่ก็จะเป็นแนวคิดของเจ้าตัว skimming pricing นะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นตัว penetration pricing อันนี้คิดตรงข้ามคือช่วงแรกคิดราคาให้ต่ำเข้าไว้ เน้นในการทะลวงเข้าไปในตลาดเพื่อจับลูกค้าได้มากที่สุด แล้วมันจะเหมาะสำหรับอุตสาหกรรมที่เมื่อจับลูกค้าคนใดคนหนึ่งอยู่หมัดแล้วเขามักจะไม่เปลี่ยนแบรนด์ เราก็จะใช้ตัว penetration pricing นะครับ ตัวนี้เหมาะกับอะไร มันก็เหมาะกับพวกสินค้าประเภทที่เนี่ยแหละแบบเหมือนกับมีการแข่งขันกันสูงอะแต่ว่าถ้าเจ้าไหนแบรนด์ติดตลาดแล้วมันจะ switch แบรนด์ยาก ก็จะใช้แบบนี้ จะสังเกตว่าช่วงแรกจะชาร์จราคาถูกหน่อยเพื่อยึดตลาดยึดหัวหาดแต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มราคาสูงขึ้นเมื่อลูกค้าติดก็อาจจะคล้ายๆกับพวกแอป Delivery แอปเรียกรถอะไรอย่างเงี้ยหลังๆก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะเออเราก็แบ่งเป็นเฟสเฟสไปแล้วเมื่อคำนวณออกมาครับว่าจากแต่ละเฟสที่เราทำไปสี่ สาม สี่เฟสเนี่ยออกมาแล้วรายได้และกำไรออกมาเป็นเท่าไหร่ นั่นก็จะเป็นตัว template วิธีคิดแบบ penetration pricing นะครับเอาล่ะคราวนี้มาที่อันสุดท้ายและอันที่เราบอกว่ายากสุดนะครับ อันนี้ bear with me นิดนึงนะครับ ก็คืออยากให้ตั้งใจฟังนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นตัวเอ่อ template pricing ที่เราสอนในคลาสตัว Data Driven Pricing ที่เป็นฟรีคลาสของเดือนมกรานะครับผม แต่นี้เราเอาหยิบเฉพาะเฉพาะ template มาให้ใช้ มันจะต้องใช้เครื่องมือช่วยนิดนึง เดี๋ยวลองดูวิธีการใน template ตัวนี้กันด้วยนะครับ โอเค อ่ะ มานี้เลยนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ template ตัวนี้นะครับ template ตัวนี้คือมันจะเป็นเครื่องมือในการสร้างแบบจำลองราคาจากสิ่งที่เรารู้มาก่อนนะครับ ตัวที่หลักๆแล้วเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ก็คือคำนวณราคาที่ได้รายได้สูงสุด อันที่สองคือคำนวณราคาที่ได้กำไรสูงสุด เพราะมีการเอาต้นทุนเข้ามาคำนวณเกี่ยวข้องด้วย อันที่สามอันนี้ ขออนุญาตกักไว้สำหรับคนที่มาเรียนคอร์สตัว Data Driven Pricing ดีกว่าเนาะไม่หรอกมันยาวด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีใน e-learning อย่างเงี้ยเต็มๆไปเลยแล้วกันเนาะขอพูดถึง สอง อันนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเราจะต้องเอา price scenario หรือว่า ลักษณะของราคาทั้งหมดที่เรารู้อะครับเนาะเอามากรอก อย่างเช่น ถ้าเราเคยขาย เจ็ดพันห้าร้อย มันขายได้ ห้าร้อย unit ขาย เจ็ดพันหกร้อย มันต้องขายได้ลดลงเนาะเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ unit เราเอา Data Point ทั้งหมดที่เรารู้อะครับมากรอกลงในตารางนี้ จริง ๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีจำนวนของ scenario ของราคาที่เคยขายเพิ่มนะฮะ เราก็แค่ทำการ insert ข้างบนไปก็ได้เนาะเรากรอก scenario เพิ่มนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาอัปเดตในชาร์ตตัวนี้ครับ เรียกว่า scatter chart นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือเราต้องทำการสร้าง trend line นะครับ การสร้าง trend line คืออะไร สร้าง scatter chart เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างราคากับยอดขายที่ลดลงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพิ่มราคาและยอดขายลดลงเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราจะหาว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เป็นกราฟยังไง เราก็คลิกขวาตรงนี้ครับ เราก็กด add trend line ครับ เสร็จปุ๊บนะฮะ สร้าง trend line ที่เลือกลักษณะของ trend line ที่มีความใกล้เคียงกับลักษณะของ Data มากที่สุด อย่างเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบง่ายๆสองจุดเราเลือกเป็น linear ครับเนาะ แต่ว่าถ้าเราเห็นลักษณะกราฟมีความโค้งแบบในแบบหนึ่ง เราก็เลือกเป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน ให้มันดูใกล้ตัวเส้นน่ะมีความใกล้เคียงกับลักษณะของจุดๆๆๆๆสอดคล้องกับตัวจุดให้ได้มากที่สุด เสร็จแล้วอย่าลืมติ๊กตรงนี้ครับ display equation on chart ตรงนี้ครับ ติ๊กปุ๊บ มันจะมีสมการโผล่เข้ามาตรงนี้เลยนะครับผม ได้แล้วเรียบร้อย พอได้สมการความสัมพันธ์ของราคามาแล้วเสร็จปุ๊บครับ เราเอาสมการตัวนี้ครับเนาะตรงนี้นะฮะ มาแก้ ในส่วนของนี่นะฮะ มาแก้ในส่วนของสมการการคำนวณปริมาณนะครับผม มันจะเป็นการแก้สูตรตรงช่องนี้นะฮะ นะครับอ่าแก้สูตรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วให้เจ้าตัวนี้มันคำนวณปริมาณการซื้ออัตโนมัติตามราคาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผม แล้วเราก็ใช้ template นี้ในการโอเค สมมุติเราบอกว่า เฮ้ย เราลองดูซิว่าราคา ห้าพัน จะขายได้เท่าไหร่ มันก็จะออกมาว่า สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ เอาล่ะ คราวนี้มาต่อคือ แล้วถ้าเราต้องการจะหาราคาที่ทำให้ได้กำไรสูงสุดล่ะ ต้องการ revenue maximization ทำยังไง เราจะต้องใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Excel Solver ตรงนี้ครับ Excel Solver เนี่ยสามารถที่จะกดที่ insert แล้วก็กดไปที่ Store ของตัว Excel นะครับ แล้ว search คำว่า Solver ได้เลยครับ มันเป็นปลั๊กอินยอดนิยมขั้นรุนแรงของ Excel เนี่ย แล้วเราก็กด add เข้าไปเลยครับ จึ๊บ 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 เรียบร้อย เสร็จปั๊บ เราได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บครับ เรากดที่ Solver เปิดขึ้นมาฮะ เปิด Solver เสร็จแล้วเราก็ set objective คำว่า set objective หมายถึงอะไร set objective หมายถึงว่าเรามีเป้าหมายคืออะไร นี่ set objective เป้าหมายของเราคือนี่ต้องการ maximize revenue นะครับ เราเลือกที่ maximize ครับ แล้วเราก็เลือกที่เซลล์นี้เลยนะครับ โป๊ะโป๊ะนี่มันก็จะล็อกที่เซลล์ ดี สิบหก เราต้องการ maximize ดี สิบหก นะครับ โดยที่ maximize ดี สิบหก คือต้องการให้ revenue สูงสุด โดยที่เปลี่ยนอะไรก็คือเปลี่ยนราคาขายนั่นเอง เราก็มาเซตให้ตรงนี้ครับ variable นะครับ มาถึงตรงนี้เราเลือกตัวตัวแปรให้ถูกต้องนะครับว่าให้เปลี่ยนตัวนี้นะเปลี่ยน บี สิบสอง เพื่อกำหนด ดี สิบสอง ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด play เข้าไปได้เลยป๊าบมันก็จะออกมาเป็นราคา หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทำให้ได้ revenue สูงสุดอยู่ที่ สามล้านเก้าแสน บาทนั่นเอง แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำอย่างเดียวกันกับด้านล่างครับ คือเรากรอกต้นทุนของสินค้าเป็น unit price เข้าไปเสร็จปุ๊บ ถ้าเราต้องการจะรู้ว่าราคาสูงสุดเท่าไหร่ที่รู้ต้นทุนแล้วทำให้ได้กำไรสูงสุด อาจจะไม่จำเป็นต้องขายในรายได้สูงสุดเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดก็ได้ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นปึ๊บตรงนี้ฮะ เปลี่ยนเป็น ดี สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็โดยที่เปลี่ยนตัวแปรก็คือ add เจ้าตัว maximize ดี สิบเจ็ด โดยที่เปลี่ยน บี สิบเจ็ด add แล้วก็กด run เลยนะแค่นี้มันก็จะได้ นี่ฮะที่กำไรสูงสุดนะ ได้กำไรสูงสุด อ๋อโทษ อันนี้ maximize รายได้ผมทำผิด ทำผิด เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้อง maximize ดี สิบแปด สิ เอาใหม่ เอาใหม่ ขออภัยนะครับโอเค ต้องได้ออกมาเท่ากับ เอาใหม่ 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 ถูกใช่ไหม ได้เท่ากับ แปดพันห้าร้อย เห็นไหมครับ revenue ไม่ต้องสูงสุดแต่ได้กำไรถึงล้านหก อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการใช้ template ให้ ให้สามารถคิดราคาออกมาเป็นสอง scenario ได้เองนะครับ โอเค และนี่ก็จะเป็นวิธีการในการใช้ตัว Data Driven Pricing Calculator นะครับ ถ้าใครที่โหลดแล้วมีปัญหาตรงไหนก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันในเพจได้เลย หรือว่าแอดไลน์มาได้มาที่ ไลน์ at marketing I can นะครับผมมาพูดคุยสอบถามกันได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะเรียนเรื่องนี้กับเรานะครับผมก็นอกจากจ้างไปสอนในองค์กรซึ่งเรารับอยู่นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเอ่อคลาสฟรีซึ่งอาจจะเปิดเป็นครั้งๆไปยังไงก็อย่าลืมติดตามกันในเพจหรือว่าช่องทางต่างๆของเรานะครับ โดยเฉพาะ ไลน์ โอ เอ จะมีประกาศอยู่ตลอดนะครับผมอย่าลืมมาติดตามกันนะครับ